ก็มาเล่นกายกรรม
หลานสิพาไปขึ้นรถสิบล้อส่องเบิ่งโซ่อีหล่ะ นั่น อันนั้นล่ะ
เอาคุยกันแล้วก่อนเลย
ขึ้นฮ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่หมอนอิงดูแลไม่คลาดสายตาค่ะพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว เป็นสาวแล้วค่ะพี่น้อง ความเป็นสาว ความมันอีพ่ออีแม่เอื้อยอาสยินได้แยง นะคะ ไปตามติดนะคะ เดี๋ยวน้อยพ่อโจก็สิกล่าวโชว์เปิด แต่นี่แหม มักคัก ลิงน้อยสองตัวนี่ จะไม่มาถ้าฮักแท้ <laughs> เดี๋ยวสิไปปีนรถสิบล้อเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มจะไป ส่องบรรยากาศนะคะ
ไปลงมาไล่เดี๋ยว
แต่อีพ่อก็สิส่งอีหล่าขึ้นฮ้านค่ะอีกจักหน่อย เอ้า อีพ่อไปไส
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
อีพ่อเสีย
มาจากจังหวัดศรีสะเกษ หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อย
นู่นอยู่ข้างหลังเลย
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงนำไร่เฮ็ดสวน
บรรยากาศค่ะพี่น้อง
แม่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหมดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาเล่นอยู่ตามตลาด
มีแต่ผู้บ่สำบาย
ที่บ่รู้ว่าอนาคต
พี่หมอนก็ไม่สบายน้อง
ใหญ่ไป
อีหล่าเป็นไซนัส
หนูก็มีความฝันความฝัน
ไซนัสขึ้น
หล้ากลับมาร้องเพลงอยู่เวทีหมอลำของ
เป็นไซนัสคือกันกับน้องเลย ไซนัส
แล้วมื้อหนึ่ง
ทรมานค่ะพี่น้อง ยาม
รับสาย
ยามอันนี้มันก็สิเฮ็ดให้เราเสียงแหบ
พ่อโจเลยถามหล้าว่า อีหลาร้องนำเป็นบ่
บอมเหรอ
หนูก็เลยตอบ
แบมเหรอ โอ๊ยจื่อบ่ได้ดอกสู
โอ้เมฟจนเรื่องมีเลยบ่ได้พอโจห้องว่า
เล่นอยู่
คือกันแฮง
เรื่อง
ท่านย่างมานำกันสิจื่อได้อยู่
พ่อโจบ่มา
ก็คือกันค่ะ
เออเพิ่นย่านเฮา
ให้
เว้าหาเปิดตัวลูกนะ
อยู่นำบ่ได้ดอก โทรไปหาพ่อ
แล้วเชื่อแบบว่าย่านเฮาลืมนะ
เก็บเสียงลง
ย่านเฮาลืมเฮาเวอร์เด้
จำได้
พอลืม
ย่านพอลืมแปลว่าย่านคุยกับแฟนกับเรามือจะกูได้มาหาแน่นบ่
บรรยากาศค่ะพี่น้อง
เออแมนแมน
ช่วงเพิ่นขึ้นนี่เพิ่นห้องมันใส่หลายมือเลย
แมน
แต่พอว่ามันเป็นหยังบ่
บ่ได้
บ่ได้บ่ ถ้าพ่อโจไปพูดคำนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เชื่อก็
ไม่ได้
ปันเล่นว่าหลาน
นี่คือคำสั่ง
นี่คือคำสั่งมัน
<laughs> นี่คือคำสั่ง เจอเลยคนหัวคลิป นี่คือคำสั่ง
นี่คือคำสั่ง พ่อโจปล่อยตัวครับ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ภายในระยะ แปดเดือนเศษกับสิงห์รากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งมุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งขวัญใจมหาชนและรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมเสียงระดับปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปานเปิดตัวนักมวยวะ
<laughs>
เรียกเปิดตัวนักมวยมวยปั๊ม
เปิดนักมวยเปิดมวย
นี่คือคำสั่งเพิ่นมาค่ะ
ให้ภาษาอังกฤษก่อน
แต่ว่า บ่บอกว่าไดบ่บอกว่าได มันให้มันให้
เสียงเสียงพอเป็นอมตะดิอ่า
เสียงเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์มีบ่
เป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์
ส่งพลัง
เอาเป็นบารมีให้ลูกแม่
แมนยังเป็นเอกลักษณ์เป็นบารมี
พ่อเปิดตัวให้แม่ แมน
โอ้บุญค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่า อีพ่อบ่อีพ่อบ่เว้าได้บ่ซั่นบ่ได้นี่คือคำสั่งพี่น้องเพิ่นว่า เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเดี๋ยวหนูไปขึ้นรถสิบล้อแป๊บนึงค่ะ
นี่ไม่ได้ให้คลิปเลย นอนตื่นขึ้นเกือบหาโมงแรงรับแบบ นก
ว่าเป็นใครปะจ๊ะ ใคร
แมน
หลับแบบ
พักผ่อนน้อย
คักเลย
ก็เลย
อ๋อมือว่าน
สะสมมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อย
มือว่านบิน
แมน
ๆแม่ก็ลงเปียกอีสานเปียกอีสานปานเที่ยวไปหน้าเนาะ
แล้วพ่อจะบินวันไหนอีกคะนี่
ถ้ามันเข้าให้ตอนหน้าเขาก็ได้ซ้ำเที่ยวไปหน้า
วันนี้เริ่มจากสามสิบเอ็ดเงาเลยเลยไป สามสิบเอ็ดกลางวันกลางคืนสามสิบเอ็ดกลางเว้นสองรอบ ไปคุยกับโปรเจกต์แถลงข่าว และเจ้าเทพ นั่งรถได้ไหม มาโคราชมาแล้วจากโคราช ไปรายการยังเว้นอีก
ครับผม
ยังขึ้นไปเวทียังเว้นกับขึ้นกับเว้นกับขึ้นกับเว้นกับขึ้นกับวงยิง
จากจากเล่นไปกับ
อ่าพี่น้อง
ให้อยู่เขาอยู่คนเดียวเขาอยู่เขาอยู่
พี่น้องจะบริตามแต่วันที่หกไปโหนกระแส
ครับผมวันที่หกโหนกระแสนะครับวันที่หก
สุดยอดค่ะ มีแต่รายการดัง ๆ พี่น้องคะ
สุดยอด
นี่แหละค่ะ แบบไม่ได้พักเลยช่วงนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่มีคอนเสิร์ตมาจนถึงวันนี้ยังไม่ได้พัก
ตั้งแต่ออกคอนเสิร์ตมา
ใช่
ยังไม่มีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเองเลย
ทำงานเต็มเดือนเป๊ะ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 ค่ะพี่น้อง แล่นลางมื้อสี่ห้างานต่อมื้อค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากพี่น้องกดติดตาม YouTube ช่องไม้น้ำแน่ว่าแสนคนติดตามเลย
พี่น้องคะลำเพลิน
แอน ช่องสาวน้อยลำเพลินดีเรคคอร์ด
แมนค่ะ
ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
แต่ว่าผมเป็นกระซิบให้พวกนั้นไว้ว่าหาเราลืม
แมนแมนแมนให้คนในฮอดแสนวิวให้ฮอดหนึ่งแสนวิวหนึ่งแสน
หา
sub
หาเราลืมมูเจ้าพากันแทงเราเลยเด้อหาเราแทงบอกเราเลยเด้อแทงเราเลยเด้อพาเราส่งขึ้นทุกเวทีเวที
ยี่สิบสี่ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไว้ในใจทุกๆท่านครับ ที่เป็นลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษในนามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สุดยอดครับพี่น้อง
เสียงบารมี
เดี๋ยวหนูไปขึ้นรถสิบล้อแป๊บนึงค่ะ เจอเลยค่ะบนรถสิบล้อ ปื๊ดพี่น้องค่ะ โอ้ บรรยากาศค่ะพี่น้อง อ่าสะอ่อนคนพี่น้องค่ะ ลายแห้งนุชโตนห่านกันค่ะแป๊บนึง
มาลัง
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง หาน